นึ่ง สิบ ขวบถึง ยี่สิบ ก็ดีไซน์แบบหนึ่งเห็นไหมยี่สิบถึงสามสิบ ก็ดีไซน์แบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะนะฮะคนเราเนี่ยตลอดช่วงชีวิตเนี่ยมันจะมีการช่วงปรับปรุงบ้านครั้งใหญ่ ปรับเปลี่ยนนู่นนี่นั่นเล็กๆน้อยๆไม่นับ แต่มันจะมีช่วง period ของการปรับปรุงบ้านครั้งใหญ่เนี่ยนะอย่างน้อยที่สุดอยู่ หก ช่วง เห็นไหมมันจะหนึ่งถึงสิบ สิบถึงยี่สิบ ยี่สิบถึงสามสิบ ก็จะประมาณนี้นะครับ เอาเป็นว่าอ่ะเดี๋ยวไม่อยากหลุดไปไกล เรากำลังพูดประเด็นถึงห้องครัวอยู่นะฮะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้เลือกวัสดุต่างๆเอ่อเรื่องเอ่อเนาะไม่อยากให้ไปให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่อง จำเป็นจะต้อง heavy duty คือนานขนาดนั้นแต่ให้ความสำคัญเรื่องเกี่ยวกับความสะอาด เช่น เรื่อง top จะต้องเป็นหินควอตซ์ anti bacteria นะฮะลามิเนตหรือการทำสีต่างๆ ที่เอามาแปะ with finishing เนี่ยถ้าเลือกได้เรื่อง anti bacteria ให้หมดเลยนะครับ เพราะเราต้องการความ hygiene นะครับ ความที่มันเป็นอนามัยสุขอนามัยที่ดีความสะอาดนะฮะรอยต่อต่างๆ ถ้า top ผนังหลัง backsplash ที่เป็นผนังหลังครัวเนี่ยนะครับ ถ้าเลือกแผ่นเดียวได้ดีเลยอ่าไม่มีรอยต่อเลยยิ่งรอยต่อน้อยที่สุดยิ่งสะอาดนะเพราะมันจะไม่ต้องยาแนวไงเห็นไหมอ่ะ อันนี้เป็นไอเดียคร่าวๆสำหรับเว็บนี้ก็แล้วกันนะเดี๋ยวไม่จบนะ <laughs> เดี๋ยวมันจะไกลมากสำหรับคลิปนี้นะฮะโอเค ต่อมาเนี่ยเขาบอกเป็นห้องน้ำนะฮะอ่ะในเรื่องห้องน้ำเนี่ยเขาบอกว่า often viewed as the purely practical room นะฮะ the bathroom has the potential to build your own relaxing wellness space เห็นไหมคือก็ต้องบอกว่าในในในเรื่องของห้องน้ำเนี่ย คือมันเป็นห้องน้ำมันเป็นผมว่าผมว่าเชื่อทุกคนทุกคนเป็นอย่างนั้นนะรู้สึกเวลาเข้าน้ำก็คือเวลาที่เราต้องนะอันดับแรกฟังก์ชันมันคือชำระล้างร่างกายขับถ่ายของเสีย แต่ว่ามันเป็นห้องที่เรารู้สึกสบาย เข้าไปเปิดน้ำแบบ shower เป็นใครที่บ้านมี rain shower นะเปิดแรงๆวูออกมาโดยเฉพาะระบบพ่นน้ำอย่างเงี้ยโอ้โหสบายมาก แล้วเกิดใครมีมีมี bathtub อยู่ข้างในนะ อาจจะเป็นเอาอ่างแช่น้ำอ่ะไม่ต้องเป็นจากุซซี่ก็ได้นะ บางครั้งการแช่น้ำอุ่นสักสิบห้านาที โอ้โห หรือการอ่ะอาจจะไม่ต้องไปถึงแช่ ice bathtub นะ แต่ว่าเอาแค่น้ำอุ่นอย่างเงี้ยสบายๆ ผมว่ามันเป็นการพักผ่อน เพราะฉะนั้น ในห้องนี้คุณจะทำให้เป็นห้องน้ำ wellness ยังไง เหมือนกันเลยครับ ถ้าเกิดในโหมด relax เนี่ยแสงเนี่ยคุณจะต้องเป็นแสง warm เท่านั้นนะฮะ แสง warm แสงอุ่นๆนะฮะ แล้วก็แสงต้องไม่สว่างจ้ามากจนเกินไปนะครับอันที่สองเนี่ยนะฮะในนี้เขาบอกว่าควรจะต้องใส่ต้นไม้เข้าไป ในห้องน้ำเนี่ยการใส่ต้นไม้คงไม่ใช่เรื่องยากแล้วนะฮะ ถ้าสังเกตไหมใครที่มีห้องน้ำแล้วมี outdoor shower